ผ่านมาแล้ว 1 สัปดาห์นะคะสำหรับ Challenge 21 วันลงทุน Smart Start กองทุนรวมนะคะ วันนี้เรามาทบทวนกันหน่อยดีกว่านะคะว่าตลอด 7 วันที่ผ่านมาเราได้เรียนรู้อะไรกันไปบ้าง หลังจากปูพื้นฐานการลงทุนในกองทุนเรียบร้อยแล้วค่ะ Day 1 กองทุนรวมทางเลือกลงทุนสำหรับมือใหม่ สำหรับใครที่เป็นมือใหม่ประสบการณ์น้อย มีเงินลงทุนไม่มาก และไม่มีเวลาติดตามข้อมูลด้วยตัวเอง การลงทุนในกองทุนรวมถือเป็นหนึ่งทางเลือกที่จะช่วยต่อยอดความมั่งคั่งให้กับเราได้ ว่าแต่กองทุนรวมคืออะไร กองทุนรวมมาจาก 3 คำที่แปลตรงตัวได้ว่า เอาทุนมากองรวมกัน อย่างเช่นเฟิร์นมีเงิน 1,000 บาท คุณผู้ชมท่านแรกมีเงิน 4,000 บาท และคุณผู้ชมท่านที่ 2 มีเงิน 10,000 บาทค่ะหลังจากนั้นพอเอามารวมกันนะคะก็จะได้เงิน 15,000 บาท ซึ่งจะนำเงินนั้นไปลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆ ตามนโยบายการลงทุนที่บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนหรือบลจ.กำหนดไว้ และถ้าได้ผลตอบแทนก็จะนำมาเฉลี่ยคืนให้กับนักลงทุนแต่ละคนตามสัดส่วนที่ลงทุน โดยคนที่จะนำเงินเราไปบริหารจัดการก็คือผู้จัดการกองทุนที่เป็นมืออาชีพ ซึ่งจะทำหน้าที่บริหารเงินกองทุนให้ได้รับผลตอบแทนที่ดี บริหารจัดการความเสี่ยงในการลงทุนให้อยู่ในระดับที่ยอมรับได้ ภายใต้การกำกับดูแลของหน่วยงานที่คอยตรวจสอบแต่ผู้จัดการกองทุนก็เป็นคนธรรมดาแบบเราๆเนี่ยแหละค่ะ ที่อาจจะลงทุนแล้วผิดพลาดได้เช่นกัน ดังนั้นเราในฐานะเจ้าของเงินก็ควรติดตามผลการลงทุนในกองทุนรวมอย่างสม่ำเสมอ จริงๆ แล้วกองทุนรวมเหมาะกับมือใหม่อย่างมากค่ะ เพราะว่า 1. มีผู้เชี่ยวชาญที่มีความรู้ ความสามารถ และประสบการณ์คอยดูแลพอร์ตให้กับเรา 2. มีทางเลือกลงทุนที่หลากหลาย ตอบโจทย์ทุกความต้องการ ทั้งลงทุนระยะสั้น กลางยาว รับความเสี่ยงได้น้อย ปานกลางหรือสูง 3. ช่วยกระจายความเสี่ยงในการลงทุนได้ดี เพราะไม่ลงทุนแค่หุ้นตัวใดตัวหนึ่ง หรือสินทรัพย์อย่างใดอย่างหนึ่งเพียงอย่างเดียว 4. ใช้เงินลงทุนน้อยมากค่ะ แค่หลักร้อยก็ลงทุนได้แล้ว และ 5. ได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษีอีกด้วย ผ่าน SSF และ RMF นั่นเองสำหรับใครที่อยากลงทุนในกองทุนรวมต้องเข้าใจด้วยนะคะ ว่ากองทุนรวมมีค่าธรรมเนียมและค่าใช้จ่ายในการบริหารจัดการกองทุน และการลงทุนขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของผู้จัดการกองทุน ส่วนผลการดำเนินงานในอดีตก็ไม่ได้สะท้อนอนาคตและราคา NAV ที่เราเห็นตามเว็บไซต์ก็ไม่ใช่ราคา Real Time ค่ะ Day 2 รู้จักประเภทกองทุนคำถามยอดฮิตที่ไม่ว่าใครก็ต้องเคยถามก็คือกองทุนไหนดี เพราะปัจจุบันประเทศไทยมีให้เลือกถึงเกือบ 2,500 กองทุน แล้วเราจะเลือกยังไงให้เหมาะกับตัวเองมากที่สุด ก่อนอื่นค่ะ เรามาทำความรู้จักกับประเภทกองทุนกันก่อน กองทุนรวมสามารถแบ่งเป็นกลุ่มหลักๆได้ตาม ประเภทของสินทรัพย์ที่ลงทุน ลักษณะพิเศษของกองทุน และความเสี่ยงเกี่ยวกับต่างประเทศโดยกองทุนรวมที่ขายในประเทศไทยแบ่งเป็น 9 ประเภทหลักๆตามระดับความเสี่ยง ตั้งแต่เสี่ยงต่ำไปเสี่ยงสูง ระดับ 1 กองทุนรวมตลาดเงินที่ลงทุนเฉพาะในประเทศ ระดับ 2 กองทุนรวมตลาดเงิน ระดับ 3 กองทุนรวมพันธบัตรรัฐบาล ระดับ 4-6 กองทุนรวมตราสารหนี้ ระดับ 5-6 กองทุนรวมผสม ระดับ 6 กองทุนรวมตราสารทุนหรือกองทุนรวมหุ้น ระดับ 7กองทุนรวมหมวดอุตสาหกรรมที่ลงทุนเฉพาะธุรกิจนั้นๆ อย่างเช่น หุ้นธนาคาร ระดับ 8 กองทุนรวมสินทรัพย์ทางเลือก เช่น ทองคำ น้ำมัน อสังหาริมทรัพย์ ระดับ 8 บวก กองทุนรวมที่มีความเสี่ยงอย่างมีนัยสำคัญ หรือกองทุนที่มีความเสี่ยงสูงแต่ไม่อยู่ในประเภท 1-8 เราควรเลือกลงทุนให้เหมาะกับวัตถุประสงค์และระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้ค่ะ Day 3 ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับ NAV ก่อนตัดสินใจซื้อกองทุนหลายคนมักดู NAV นะคะ เพราะคิดว่า NAV เป็นตัวบอกว่ากองทุนนั้นถูก แพง หรือดีไม่ดี ซึ่งนั่นเป็นความเข้าใจที่ผิดค่ะ NAV ย่อมาจาก Net Asset Value หรือมูลค่าทรัพย์สินสุทธิ ซึ่งก็คือมูลค่าทั้งหมดของทรัพย์สินที่กองทุนใส่เงินเข้าไปลงทุน หักด้วยหนี้สินและค่าใช้จ่ายต่างๆ ซึ่งการขึ้นลงของ NAV กำลังบอกเรา 3 อย่างก็คือ 1. กองทุนนี้เติบโตหรือเปล่า ถ้า NAV เพิ่มขึ้นก็แปลว่าเติบโต 2. กองทุนนี้มีกำไรหรือขาดทุน ถ้า NAV เพิ่มขึ้นจากวันที่เราซื้อก็แปลว่าเราได้กำไร 3. NAV บอกราคาซื้อขาย ซึ่งเป็นคนละราคากันค่ะ ต้องดูราคาให้ถูกช่องด้วย ต้องการซื้อให้ดูที่ช่องราคาขาย และถ้าต้องการขายให้ดูที่ช่องราคารับซื้อคืนนั่นเองค่ะ ใครที่สงสัยว่าถ้าซื้อแล้วจะได้ NAV วันไหน คำตอบก็คือได้ NAV ในวันที่ซื้อ ซึ่งเราจะรู้หลังจากตลาดปิดแล้ว แต่ถ้าซื้อหลังเวลาที่กำหนดอย่างเช่นหลัง 15:30 น.ก็จะได้ NAV ของวันถัดไปนั่นเอง ส่วนคำถามที่ว่ากองทุนที่ NAV โตขึ้นไปเรื่อยๆ ยังลงทุนต่อได้ไหม คำตอบก็คือต้องวิเคราะห์แนวโน้มการเติบโตของสินทรัพย์ที่กองทุนไปลงทุนด้วยค่ะ ว่าจะมีมูลค่าเพิ่มในอีก 10-20 ปีข้างหน้าหรือไม่ ถ้าวิเคราะห์แล้วคิดว่านโยบายการลงทุนของกองทุนนั้นยังตอบโจทย์เรา พื้นฐานยังดีอยู่ และ NAV ยังมีแนวโน้มที่จะเติบโตได้ ก็เหมาะที่จะลงทุนหรือซื้อเพิ่มค่ะ Day 4 เลือกกองทุนที่ใช่สไตล์คุณสำหรับใครที่อยากเลือกกองทุนที่ใช่เหมาะกับเป้าหมายและสไตล์การลงทุนของตัวเองและอยู่ในความเสี่ยงที่รับได้วิธีเริ่มง่ายๆก็คือถามตัวเองให้ชัดเจนก่อนว่า 1. เราต้องการลงทุนเพื่ออะไร 2. เรามีระยะเวลาลงทุนนานเท่าไหร่และ 3. เรารับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหนเพราะคำตอบของ 3 คำถามนี้จะบอกกับเราได้ว่ากองทุนไหนเหมาะกับเราที่สุด นอกจากนี้ยังมีอีก 2 แนวทางที่สามารถใช้ในการเลือกกองทุนที่ใช่สำหรับเราได้ก็คือ 1. เลือกลงทุนตามธีมแห่งอนาคตโดยเน้นลงทุนล้อไปกับเมกะเทรนด์ในธุรกิจที่มีแนวโน้มเติบโตในอนาคตเช่นสังคมผู้สูงอายุพลังงานสะอาดความปลอดภัยทางไซเบอร์หรือหุ่นยนต์และ AI 2. ใช้หลัก 2R 2S 2F 2R ก็คือ Return ดูผลการดำเนินงานย้อนหลังอย่างน้อย 3-5 ปี อย่าไปดูย้อนหลังแค่ 1 ปีนะคะ เพราะว่าอาจจะไม่สะท้อนภาพความเป็นจริง R ที่ 2 ก็คือ Risk ดูความเสี่ยง ซึ่งไม่ควรต่างจากกองทุนประเภทเดียวกันมากจนเกินไป ส่วน S ที่ 1 คือ strategy ดูกลยุทธ์การบริหารกองทุนว่าเป็นแบบ passive หรือ active มีนโยบายการจ่ายเงินปันผลหรือไม่จ่ายเงินปันผล S ที่ 2 คือ selection ดูนโยบายการลงทุนที่เหมาะกับเป้าหมายและสไตล์ของเรา ส่วน F แรกก็คือ fee ดูค่าธรรมเนียมที่เหมาะสม และ F ที่ 2 ก็คือ Fund Manager ดูผู้จัดการกองทุนที่ไม่ใช่มีแค่ความรู้ความสามารถเท่านั้น แต่ไม่ควรมีประวัติเสียหายด้านการบริหารกองทุนด้วย รู้เคล็ดลับการเลือกกองทุนแบบนี้แล้วคำถามที่ว่ากองทุนไหนดี ก็ไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไปค่ะ Day 5 DIY คัดกองทุนสุดสตรองด้วยเครื่องมือฮิตติดดาว การเลือกกองทุนที่มีอยู่มากมายในปัจจุบันคงไม่ง่ายสำหรับนักลงทุนอย่างเรา ตัวช่วยสำคัญก็คือเครื่องมือคัดกองทุนดีๆ ที่ง่ายครบจบในที่เดียว ซึ่งแต่ละเว็บไซต์ก็มีจุดเด่นที่แตกต่างกัน ทั้ง Settrade Set Smart Morningstar Thailand และ AIMC ซึ่งมีข้อมูลครบทุกกองทุนจากทุกบลจ.พร้อมการวิเคราะห์ข้อมูล จัดอันดับกองทุน เปรียบเทียบข้อมูลกองทุนแบบละเอียด พร้อมเครื่องมือในการคัดกรองกองทุน ทั้งจากประเภทกองทุน นโยบายการลงทุน นโยบายการจ่ายเงินปันผล ผลการดำเนินงานและความเสี่ยงเป็นต้น แถมบางเว็บไซต์ก็มีเครื่องมือให้เราทดลองลงทุนแบบ DCA ในกองทุนที่เราสนใจ เพื่อให้มั่นใจก่อนตัดสินใจลงทุนได้อีกด้วยค่ะ นอกจากนี้บลจ.หรือตัวแทนขายแต่ละแห่งก็อาจจะมีเครื่องมือช่วยคัดกรองกองทุนของตัวเองด้วยเช่นกัน อย่าลืมไปศึกษาเพิ่มเติมกันด้วยนะคะ Day 6 หนังสือชี้ชวนคัมภีร์ผู้ถือหน่วยลงทุน เมื่อเลือกกองทุนได้แล้ว สิ่งสำคัญที่นักลงทุนต้องรู้และทำความเข้าใจก่อนเริ่มลงทุนในกองทุนก็คือ การอ่านหนังสือชี้ชวนหรือ Fund Fact Sheet ที่เปรียบเสมือนคัมภีร์กองทุน บอกทุกรายละเอียดที่ต้องรู้ของกองทุน เช่น 1. ประเภทของกองทุนและนโยบายการลงทุน เพื่อทำความเข้าใจว่ากำลังลงทุนในอะไร และใช้กลยุทธ์บริหารแบบเชิงรุกหรือเชิงรับ 2. ข้อมูลกองทุน เพื่อดูข้อมูลสำคัญ เช่น วันจดทะเบียน นโยบายการจ่ายปันผล อายุกองทุน ชื่อผู้จัดการกองทุน 3. ผลการดำเนินงาน เพื่อวิเคราะห์เทียบกับดัชนีชี้วัดและค่าเฉลี่ยในกลุ่มกองทุนประเภทเดียวกัน 4. ระดับความเสี่ยงและคำเตือน เพื่อดูว่ากองทุนนี้เหมาะกับระดับความเสี่ยงที่เรารับได้ และวัตถุประสงค์การลงทุนของเราหรือไม่ 5. การซื้อหรือขายคืนหน่วยลงทุน เพื่อให้รู้จำนวนเงินขั้นต่ำ เวลาทำการหรือระยะเวลารับเงินค่าขายคืน 6. ค่าธรรมเนียม เพื่อประเมินเทียบกับอัตราผลตอบแทนที่คาดหวัง 7. สัดส่วนของประเภททรัพย์สินที่ลงทุน เพื่อดูว่ากองทุนนั้นให้น้ำหนักกับสินทรัพย์อะไร และกระจายความเสี่ยงอย่างไร 8. ข้อมูลเชิงสถิติ เพื่อวิเคราะห์ความสามารถในการบริหารกองทุนและความเสี่ยง ยิ่งถ้าเราเข้าใจข้อมูลนี้ผ่าน Fund Fact Sheet มากเท่าไหร่ ก็ย่อมทำให้เรามั่นใจการลงทุนกองทุนรวมนั้นมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่นอกจากข้อมูลเหล่านี้แล้วยังมีข้อมูลอื่นๆอีก อย่าลืมอ่านและทำความเข้าใจให้ครบถ้วนก่อนตัดสินใจลงทุนกันด้วยค่ะ Day 7 สาระน่ารู้ภาษีกองทุนรวม เมื่อลงทุนแล้วใครก็หวังอยากจะได้ผลตอบแทนจากการลงทุนด้วยกันทั้งนั้นนะคะ แต่สิ่งที่หลายคนมักมองข้ามก็คือภาษีที่เกิดขึ้นจากการลงทุน ผู้ถือหน่วยลงทุนมีโอกาสได้รับผลตอบแทนจากกองทุนรวม 2 รูปแบบคือ 1. เงินปันผลหรือ Dividend ซึ่งภาษีจากเงินปันผลจะถูกหักณที่จ่าย 10% ดังนั้นสำหรับใครที่ฐานภาษีสูงกว่า 10% ควรหักณที่จ่ายไปเลยค่ะส่วนใครที่ฐานภาษีต่ำกว่า 10% ควรนำไปรวมกับเงินได้เพื่อยื่นภาษีตอนปลายปี เพื่อให้จ่ายภาษีในฐานที่ต่ำกว่า แต่ต้องยื่นเงินปันผลทั้งหมดจากหุ้นและกองทุนรวมที่ได้รับมาในปีนั้นเลยนะคะ จะเลือกแค่อย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ผลตอบแทนรูปแบบที่ 2 ก็คือส่วนต่างกำไรหรือ Capital Gain ซึ่งจะได้รับก็ต่อเมื่อขายในราคาที่สูงกว่าตอนที่ซื้อและส่วนนี้จะได้รับการยกเว้นภาษีค่ะ หลายคนคงสงสัยต่อนะคะว่าแล้วเราเหมาะกับกองทุนที่ปันผลหรือไม่ปันผลมากกว่ากันคำตอบก็คือถ้าเป้าหมายการลงทุนของเราคือเงินก้อนโตในปลายทาง ควรเลือกกองทุนไม่ปันผลค่ะ เพราะเงินปันผลจะถูกนำไปลงทุนต่อหรือ reinvest สร้างผลตอบแทนให้กองทุนเติบโตในระยะยาวด้วยพลังของดอกเบี้ยทบต้น แต่ถ้าเป้าหมายการลงทุนของเราเป็นกระแสเงินสดในระหว่างทาง ควรเลือกกองทุนปันผลมากกว่านั่นเอง หลังจากปูพื้นฐานความเข้าใจในกองทุนรวมทั้งความหมายวิธีการเลือกกองทุนรวมผ่านตัวช่วยต่างๆและวิธีการอ่านหนังสือชี้ชวนแล้วเห็นไหมคะว่าไม่ใช่เรื่องยากเลยค่ะ